ใครกำลังหารถซีดานซิ่ง 4 ประตูครับ ใช้ได้ทุกวันฟังนี้ครับ วันนี้ผมมี Mercedes-Benz C-Class ครับ C32 AMG ตัวหายากเป็นรถย้ายนะครับ ไมล์90,000 กว่าเท่านั้น 4 ประตูที่ขับได้ทุกวัน ซ่อมไม่ได้แพงมากด้วย ที่สำคัญคือราคาครับ ราคาพิเศษเพียงแค่ 555,000 บาทครับ รถพร้อมใช้แรงมาก 340 กว่าแรงม้าครับ ไปดูกันผมบอกเลยว่าช้าอดประหยัดกว่าทำเองเยอะครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ผมมีทำรถหลายรุ่นนะครับ โดยเฉพาะรถที่เป็นพวก MG หรือ BMW M Power นะครับ การทำรถคันหนึ่งเนี่ย มีคนถามว่าซื้อรถเสร็จหรือทำแบบทำเองอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับ อันนี้แล้วแต่เนาะ ผมทำมาหลายคันนะครับ ผมว่าซื้อรถเสร็จแบบนี้คุ้มกว่า ถ้าคุณซื้อหัวตัดแบบสวยๆนะ จากที่คนเขาขายนะครับเอาสวยๆต้องบอกอย่างนี้นะ เอาแบบทั้งคันที่มาหมดนะครับ มันประมาณแสนปลายๆบวกลบ ค่าแรงในการรื้อย้ายนะครับ ผมว่ามี 50,000 ถึงแสนหนึ่ง แล้วแต่เลยนะครับ เพราะย้ายทีนึงเนี่ย ก็ต้องมีของเขาเรียกว่าของสิ้นเปลืองที่ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับทำสีอีก ผมตีไปเลยว่าอีก 200,000 ซื้อรถบอดี้สวยๆอีกนะครับ ผมว่าทะลุ 4-5 แสน สำคัญที่สุดคือคุณต้องเสียเวลานะครับ แต่คันนี้นะ ผมบอกเลยว่าเครื่องเกียร์สมบูรณ์มากนะครับ มันมีความเสี่ยงอย่างหนึ่งคือ เราก็ไม่รู้ว่าเครื่องเกียร์สมบูรณ์หรือเปล่า แต่คันนี้คือสมบูรณ์ขับได้นะครับ คุณดูนะ นี่ถึง100แล้วนะครับ เป็นรถที่แบบพอเป็น supercharge เนี่ย มันไวมากนะครับ แล้วไหล แล้วผมบอกว่าเป็นรถที่ขับระยะยาวสนุกมากครับ ราคา 555,000 บาทครับ ไม่ต้องทำเอง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าสภาพรถแบบนี้ไม่ 90,000 กว่าแบบนี้สภาพเป็นยังไงบ้าง
นะครับ ตัวนี้เป็น C32 AMG ตัวนี้เป็นรถย้ายที่ทำมาทั้งคันไม่น้อยไม่ 90,000 กว่าเท่านั้นนะครับ ตัวรถนะครับปี 0405 นี่แหละ แล้วจดทะเบียนปี 06 นะครับ พอดีในเล่มมันเขียนแล้วจด 06 รถตัวนี้เป็นรถย้ายนะครับ C32 AMG มาทั้งคันครับ เป็นเครื่องเบนซิน 3.2 ลิตร V6 ให้แรงม้าประมาณ 349 แรงม้าคือ 300 กว่าครับ คู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด V6 3.2 Supercharge ที่ขับมันมากนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน ภายนอกนะครับ จริงๆ ถ้าเป็น C32 นะ จะคล้ายๆกับตัวตาถั่วนะครับ ตัว W203 แต่ที่ต่างกันที่ถ้าเป็นรถสา C32 เลยนะครับ อย่างแรกก็คือชุดแต่งกันชนนะครับ แล้วก็ไฟ ไฟตัวนี้เป็นไฟซีนอนนะครับผมเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับใหม่เลย กันชนนะครับเป็นกันชนแท้จากโรงงานนะครับสีนะครับรถคันนี้สีเดิมๆรถสีสวยเลยตัวถังเดิมมากแต่สิ่งหนึ่งที่ถ้ามากับเครื่องยนต์ที่ดีนะครับก็คือช่วงล่างตัวนี้จะเป็นล้อและยางแล้วก็เบรกของตัว AMG เลยเป็นล้อขอบ17เบรกดีมากผมบอกอย่างนี้ ถ้าเทียบกับตัวแรงม้าที่ได้นะครับกับเบรกเนี่ยโอเคเลยมาดูเครื่องยนต์กันนะครับตัวนี้นะครับเวลาจะเปิดเนี่ยก็คือดันขึ้นมานิดนึงนะครับ มันก็จะมีสลักออกมานะครับ ดึงสลักขึ้นนะครับเป็นเครื่อง AMG นะครับจะเห็นเลยว่าจะเขียนเป็น AMG ฝาครอบเครื่องแบบนี้รู้เลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง V6 3.2 ลิตรพร้อม supercharge นะครับให้แรงม้า349แรงม้าตอนผมไปซื้อต้องแจ้งตรงว่าเป็นรถจอดคันนี้แทบจะไม่ได้ใช้เลยเขาจอดทิ้งไว้เราก็เลยเอามาซ่อมใหม่โดยการไล่ระบบไฟใหม่หมดแล้วนะครับเปลี่ยนไดสตาร์ฟลูกปืนคอมน้ำมันเกียร์เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับรถเครื่องแน่นมาก ถ้ามาขับคุณจะรู้เลยครับว่าเครื่องดีมากนะครับรถคันนี้ไม่ได้ขับอย่างที่2คือ body สวยนะครับ body เดิมๆเลยนะครับเป็นรถ body สวยแล้วก็เอามาทำครับ เนี่ยทั้งหมดข้างบนทุกอย่างยังสวยงามอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองขับกันดูนะครับ body นะครับรถคันนี้สีเดิมๆหมดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วเหมือนกับ W203 ทั่วไปนะครับที่ผมว่าต่างจริงก็คือชุดกันชนนะครับชุดล้อเบรกตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ คันนี้ body สวยนะครับ เบนซ์เก่าๆนะ W203 เนี่ยก็ยังดูได้นะครับจะเห็นเนี่ยมีรอยหยักตรงนี้นะครับ รถ body สวยเลยนะครับแต่ถามผมนะ ชนเล็กน้อยอาจจะมีบ้างนะครับรถเก่าๆเนาะแต่อันนี้คือ body ภายใน เนี่ยดูเดิมนะครับหลังคา สีสวยคือรถคันนี้แทบจะไม่ได้ใช้ครับตอนผมไปซื้อมาคือเขาจอดซะส่วนใหญ่เลยนะครับ โอเคมาดูข้างหลังกันนะครับอ๋อลืมล้อข้างหลังก็เป็นล้อ AMG นะครับตรงรุ่นของเขามานะครับยางขอบ17ช่วงล่าง หนึบกว่า W203 ทั่วไปนะครับแล้วก็ขับสนุกกว่า โอเคท่อนะครับก็เป็นท่อ AMG นะครับ จากโรงงานมาเลยมีคนถามผมว่าแล้วมันขับใช้ได้ทุกวันไหมผมว่ามันขับได้ใช้ได้ทุกวันเนื่องจากว่าท่อก็ไม่ดังขับสนุกเปิดนะครับ ข้างหลังโดยรวมถือว่า โอเคนะครับหลังเดิมๆเนาะเอาจริง body ไม่มีอะไรนะครับ ทุกอย่างใช้ได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับ นี่ก็เป็นอะไหล่อันเก่านะครับ กล่องอุปกรณ์ ที่อยู่ข้างใต้นะครับ รถเดิมๆนะครับ เดี๋ยวไปลองขับดูเดี๋ยวครับข้างในเป็นยังไงบ้างครับ เรามาดูภายในของ C32 AMG นะครับนี่กุญแจนะกุญแจเป็นแบบนี้นะครับ โอเค นี่ผมบอกนะครับรถ body สวยเลยนะเนี่ยคิ้วทุกอย่างนะครับถ้าเทียบกับอายุนะเนี่ยทุกอย่างพลาสติกก็ตามสภาพแต่ถือว่าสวยนะครับไม่มีแตกเลยนะครับคืออันนี้คือผมบอกงี้หนังอันเนี้ยผมไม่ได้พ่นไม่ได้เก็บนะผมอยากให้ทุกท่านดูนี่คือหนังเดิมนะครับถ้าเป็น AMG เนี่ยตัวลายเนี่ยมันจะเป็นลายขีดแบบนี้นะครับในซอส C32 C63 นะครับ อย่างแรกที่ดูชัดเจนคือเบาะนะครับ เดี๋ยวเข้ารถกันอย่างที่สองที่ผมพูดหลายรอบก็คือ trim ครับ ตัวนี้เนี่ย trim AMG จะเป็น trim ลายอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ trim ทุกอย่างยังดูดีอยู่เลยนะครับสตาร์ทรถก่อน นี่ไมล์ 99,000 เท่านั้นนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับ พวงมาลัยปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับ เนี่ยปรับขึ้นลงได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ โอเคเบาะพับ ปรับได้หมดนะครับ3เมมนะครับปรับหัวได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นที่เปิดหน้าต่างนะครับ ตอนนี้เราล็อกอยู่นะฮะ เนี่ย เปิดได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่พับกระจกนะครับที่ฉีดน้ำนะ ไฟออโต้นะครับ โอเคคันนี้ไมล์ 90,000 เท่านั้นนะครับ คืออันนี้คือเป็นรถที่เราซื้อจากลูกค้าแจ้งตรงๆไมล์ก็เป็นแบบนี้แต่เนื่องจากสภาพนะครับแล้วรถอ่ะตอนเราไปซื้อคือเขาจอดไว้นานมากนะครับ เราเอามาทำใหม่ให้หมดแล้วนะครับอย่างที่บอกซ่อมคอมเพรสเซอร์นะครับระบบสายไฟนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับพวงมาลัยตัว C32 AMG จะเป็นตัวนี้นะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบนี้เลย นะครับมีตัวนี่มี Cruise Control ให้ออปชั่นท็อปสุดของ W203 อะไรมีในนี้มีหมดนะครับ นะตัวนี้ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับไฟเลี้ยว ปัดน้ำฝนก็จะหมุนอย่างนี้นะครับเนี่ยผมชอบลืมบ่อยๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเครื่องเสียงคันนี้จริงๆถ้าออกมาตอนนั้นถือว่าล้ำมากนะครับเครื่องเสียงครบเนี่ยตัวนี้ไม่มีเนี่ยนี่คือรถไม่ได้ตากแดดนะครับผมบอกงี้รถนี่คันนี้สีเดิมๆเลยนะ เนี่ยทุกอย่างเป็นแบบนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับลืมไปจอนะครับจะเป็นจอ AMG แบบนี้นะครับถ้าเป็น C32 AMG trim นะครับตรงนี้ก็จะเป็น trim อลูมิเนียมแบบนี้เหมือนกันวิทยุเป็นวิทยุเดิมๆนะครับ คนสำหรับชอบเดิมๆผมก็มีเดิมๆแบบนี้ให้วิทยุใช้ได้นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ปิดหัวเกียร์ C32 AMG นะครับเราพยายามจะเก็บให้อยู่นะแต่เรากลัวเก็บกลัว C32 มันจะไม่สวยนะครับ โอเคที่เปิดนะครับเนี่ย นะครับ trim สวยๆของเขาอยู่นะครับ นี่ตัวปรับเกียร์ W กับครับกับ S ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 speed นะครับ เนี่ยเข้าเกียร์ตามนี้ได้ นะครับ เก๊ะ ก็เป็นเก๊ะเนี่ยข้างในมันคือสภาพคันนี้จริงๆนะครับ ตอนย้ายเนี่ยย้ายจากรถ ต่างประเทศมาคือสภาพรถเขาดีอยู่แล้วนะครับเนี่ยเบาะหนังสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นะข้างหลังก็เบาะสวยนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่กันครับ
ถนนโล่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเหยียบให้ดูนะครับ เครื่อง V6 Supercharge นะครับ เหยียบสุดเลยนะ มีเสียงวีนิดนึงนะครับ เสียง Supercharge โหไหลนะครับ พอรอบมาเนี่ยไหลมากนะครับ Supercharge โอเคพอ feeling นะครับ พอเหยียบปุ๊บเนี่ยจะมีช่วงให้เขาคิดนิดนึงนะครับ แต่นิดเดียวจริง พอรอบมานะครับ ประมาณสัก 3,000 รอบเนี่ย ไหลและเร็วมากนะครับ0ถึง100เคลมไว้ที่ 5 วินะครับ5วิกว่าเนี่ยผมจับอะที่ผมเคยจับประมาณเกือบ 6 วินะครับ แต่ ผมชอบนะเป็น feeling ที่ไหลนะครับตาม supercharge ความเร็วมาอาจจะมาเร็วกว่าเทอร์โบนะครับ เนื่องจากว่ามันมีสายพานในการปั่นนะครับ ใช้เครื่องใช้รอบของเครื่องในการช่วยเพิ่มแรงม้านะครับแต่ไหล แต่ผมบอกมันเป็นรถที่ใช้ได้ทุกวันนะครับ ดึงยังไงเนี่ยดึงยังไงนะครับคุณดูนะครับ 80 เหยียบนะครับ คืออยากได้นี่เหยียบมาเลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างแล้วก็เบรกนะครับ นี่คือมันอยู่เลยนะเนี่ย ผมเหยียบปุ๊บเนี่ย เหยียบปุ๊บมาเลยนะครับ แล้วพออยากเบรกนะครับ มันอยู่เลยทำให้ใช้ได้ทุกวันจริงๆครับ โอเคครับ ได้เห็นสภาพและสเปคของ C32 AMG นะครับ รถคันนี้นะครับ จดทะเบียนปี 06 เป็นรถย้ายนะครับ แจ้งเปลี่ยนเลขเครื่องทุกอย่าง โอนได้ 100%นะครับ รถย้ายถูกกฎหมายนะครับ มันเป็นแค่การย้ายเครื่องธรรมดา เสียภาษีได้ปกติ โอนได้ปกตินะครับ วันนี้ราคา 555,000 บาทนะครับ เมื่อปีที่แล้วผมยังขาย 599,000 บาทอยู่เลยนะครับ คันนี้ทำพร้อมนะครับ ทั้งภายนอก part ทุกอย่างพร้อมนะครับ ภายในก็พร้อมนะครับ พวงมาลัย trim ทุกอย่างหัวเกียร์พร้อมหมด วันนี้ไมล์90,000 กว่านะครับ ผมว่าสภาพพร้อมใช้เลย ใครสนใจครับ 061-745-6222 ครับ 081-908-2026 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลย อยากจะทำโปรเจกต์อะไร อยากจะแลก อยากจะ turn โทรมาได้เลยครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นสำหรับคนเล่นรถด้วยกันนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลย สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ ช้าอดแน่ ๆ เพราะมันหายากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย